คุณกำลังเข้าสู่มนตราแห่งรัตติกาล พื้นที่แห่งความสงบ ความรัก ความศรัทธา และพลังแห่งจิตวิญญาณ บทบรรยายต่อไปนี้เป็นถ้อยคำที่ข้าพเจ้าได้จากการสัมผัสรับรู้ แห่งดวงจิตของตัวข้าพเจ้าเอง แล้วข้าพเจ้าได้เอาถ้อยคำเหล่านั้นมาขยายเรียบเรียง เป็นบทความในการบรรยาย ทุกการบรรยายคือการส่งผ่าน สิ่งที่ข้าพเจ้าสัมผัสรับรู้มา หากถ้อยคำเหล่านี้มีประโยชน์ต่อใจท่าน ขอให้ท่านจงเก็บมันไว้เป็นพลังกำลังใจ เป็นแรงศรัทธา เป็นเครื่องเตือนใจในทางแห่งจิตวิญญาณ และการก้าวเดินต่อไปค่ะ นี่คือถ้อยคำที่ข้าพเจ้าสัมผัสรับรู้มา ในบทบรรยาย ความงามของหัวใจเหนือกาลเวลา ดอกไม้ที่สวยก็เหมือนผู้หญิงเมื่อแรกแย้มที่สวยสดใส แต่เมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ก็ร่วงโรยไปตามกาลเวลา สิ่งที่คงทนตลอดไปคือความดี ดอกไม้เป็นสัญลักษณ์แห่งความงดงาม เมื่อแรกแย้มมันสวยสดใส กลิ่นหอมอ่อนๆ แสงแดดกระทบใบและกลีบ ความงามนั้นชวนให้หัวใจเบิกบาน ชวนให้เราอยากชื่นชมและใกล้ชิด ผู้หญิงก็เปรียบเสมือนดอกไม้นั้น เมื่อแรกแย้ม เมื่อยังสดใส ความงดงามชวนหลงใหล รอยยิ้มที่สดชื่น แววตาที่เปล่งประกาย ดึงดูดความสนใจและหัวใจของผู้พบเห็น แต่เวลาไม่เคยรอใคร ดอกไม้ร่วงโรยไปตามกาลเวลา สีสันค่อยๆจาง กลีบหล่นลงพื้น ความสวยงามไม่อาจคงทนอยู่ตลอดไป เช่นเดียวกับผู้หญิง ร่างกายและความงามแปรเปลี่ยนไป แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เสื่อมสลาย และไม่ขึ้นอยู่กับกาลเวลา คือความดีในหัวใจ ความดีคือคุณค่าที่แท้จริง คือสิ่งที่ผู้คนจะจดจำ คือสิ่งที่สามารถส่งต่อความอบอุ่น และสร้างความประทับใจได้ยาวนานกว่าความงามใดๆ ความดีไม่ขึ้นอยู่กับวัย ไม่ขึ้นอยู่กับรูปลักษณ์ แต่ขึ้นอยู่กับการกระทำ การให้ การเอาใจใส่ และการตั้งใจที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องและงดงามจากหัวใจ แม้ความงามตามร่างกายจะเปลี่ยนไป ความดียังคงอยู่ ความดีจะไม่เปลี่ยน ความดีจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราถูกจดจำ ความดีจะเป็นสิ่งที่สร้างคุณค่าให้ชีวิต และความดีจะทำให้หัวใจเราเองงดงามเหนือกาลเวลา ชีวิตสอนให้เรารู้ว่า ความงามอาจมาและไป แต่ความดีอยู่กับเราเสมอ และผู้ที่รักษาความดีไว้ในหัวใจ จะพบว่า แม้นเวลาเปลี่ยนแปลงไปมากเพียงใด หัวใจและชีวิตของเรายังคงงดงาม และคงอยู่เหนือกาลเวลา ดังนั้นจงให้ความสำคัญกับความดี จงเพียรทำความดี จงให้ความรักและความอบอุ่นแก่ผู้อื่น เพราะนี่คือความงดงามที่แท้จริง และนี่คือสิ่งที่คงอยู่ยาวนานกว่าทุกสิ่ง